สักพักเดี๋ยวคุณก็รู้ why they call me ill สักพักเดี๋ยวคุณก็รู้ why they call me ill I tell you the truth hey. วันเวลาที่เราต้องอธิษฐานที่โบสถ์ทุกวันอยู่เป็นประจำมาเพื่อทุกกอดออกมา Lord now we need hope มันก็ไม่ต่างจากตอนที่เรารู้สึกว่าเหนื่อยจากการกระทำมันอาจจะ say to my dog now we need to smoke and I need to show and I need to flow jam แต่เป็นอย่างนั้น so now we gotta go เหมือนได้เติมน้ำมันให้กับตัวเองไม่ว่าจะแรปอีกสักกี่เพลงมันใจได้เลยว่ามันยัง flow like a tornado Oh no I'm there well but you cannot love myself you can't trust me ถึงไม่ได้อยู่ในดาวทางแต่เดินกับใครเป็นข่าวข่าวแต่ทุกครั้งที่ก้าวเท้าแน่นอนว่า must be me ก็แค่ต้องทำในสิ่งที่เราจะเป็นต้องทำใครทำอะไรก็เรื่องของเขามันไม่ใช่เรื่องที่เราต้องจำพูดแต่เรื่องง่ายๆไม่ต้องไปคิดนำของเข้าใจไม่ว่าจะเป็นใครที่ไหนก็ต้องฟัง ในสิ่งที่ฉันสมควรจะเป็น ทำอยู่อย่างนั้นแม้ไม่เคยโดดเด่น Nobody know when I'm in pain เพราะฉันเป็นตัวฉันเองอย่างที่เป็น ไม่คิดไม่หวังให้ใครมาเข้าใจ ว่าที่ฉันทำนั้นเพื่อตัวเองมันไม่ใช่เพื่อใคร ฉันเป็นอย่างที่เป็นฉันเป็นอย่างที่เห็นฉันเป็นอย่างที่เป็นฉันเป็นอย่างที่เห็นรู้ตัวดีว่าเป็นได้แค่อะไรที่ไม่ว่าใครก็ไม่ได้คิดจะมาเข้าใจในความเป็นไปหรือตั้งคำถามในความสำคัญแต่ก็ไม่แคร์ว่ามันจะเป็นแบบนี้อีกนานเท่าไหร่เพราะเราก็แค่ต้องทำให้ทุกนาทีและทุกๆคำมีความสำคัญทำได้ก็ทำไม่ได้ก็พักแต่ไม่เคยง้อใครเจอกันเมื่อไหร่ก็ไม่ต้องทักถ้ามึงไม่พอใจมันตอนที่ฝึกทั้งกอไก่ถ้าฟังไม่ทันก็กอใหม่มันจะไม่มีใครรัก but it's alright ไม่ทำให้ท้อใจ you should listen all night เข้ามาใกล้ๆคำเป็นซีจะโชว์ให้เห็นว่าสิ่งที่ทำนั้นไม่ได้ง่ายนั่นใครก็ทำและนั่นคือความไม่เหมือนกัน between you and me see ใครอยากจะลองก็ตามแต่ใจถ้าคิดว่าแน่ก็เข้ามาก็รับประเดี๋ยวมาชิดไม่ได้ไปจำของเข้ามาจะพูดยังไงก็พูดไปเลือกเอาเลยที่มึงถูกใจบางคนก็ไม่ไหวเพราะเลือดมันเข้าตา ในสิ่งที่ฉันสมควรจะเป็น ทำอยู่อย่างนั้นแม้ไม่เคยโดดเด่น Nobody know when I'm in pain เพราะฉันเป็นตัวฉันเองอย่างที่เป็น ไม่คิดไม่หวังให้ใครมาเข้าใจ ว่าที่ฉันทำนั้นเพื่อตัวเองมันไม่ใช่เพื่อใคร ฉันเป็นอย่างที่เป็นฉันเป็นอย่างที่เห็นฉันเป็นอย่างที่เป็นฉันเป็นอย่างที่เห็น Don't tell me what I can do baby Don't tell me what I can do. Don't tell me what I can do baby Don't tell me what I can do. Don't tell me what I can do baby Don't tell me what I can do. Don't tell me what I can do baby Don't tell me what I can do.